สวัสดีครับ ช่องวัวไทยพารวยและเกษตรกิจพอเพียงครับ นี่ครับ มื้อนี้มาเปิดราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มให้ท่านผู้ชมนะครับ มีแต่ทีเด็ดงามๆทั้งนั้นเลยครับพี่น้องครับ มื้อนี้บอกได้เลยว่าเด็ดอีหลีครับ งานนี้ไผมาเร็วก็ได้ก่อนครับ มีแต่แม่ลูกสวยๆงามๆแดงๆหนาๆทั้งนั้นครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาเข้าไปชมราคากันนะครับ เดี๋ยวบอกพิกัดก่อนครับ พิกัดอยู่นี่คือตำบลสันป่าตอง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามเฮานะครับ ครับ เดี๋ยวเข้าไปถามคุณแม่เบิ่งครับ มื้อนี้คุณแม่เพิ่นเอางัวมาฝากงามๆทั้งนั้นครับ สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวจักหน่อยนะครับ
แม่แสงดาว บ้านกระต่ายลานยาจ้ะ ตำบลสันป่าตอง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม
มื้อนี้มีงัวมาให้ฝากพี่ฝากน้องจักโตเนาะครับแม่
มีมาสามโคม กับแม่แยกลูก แล้วก็แม่ท้อง
ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนเนาะครับแม่ เดี๋ยวบ่เป็นการเสียเวลา ให้เพิ่นได้ชมก่อนครับ
087
087
094
094
8525
8525
จ้า
เบอร์โทรของพ่อคำมีเนาะครับ
จ้า
เบอร์นี้ มาครับ มาเบิ่งงัวก่อนครับ เบิ่งโคมแรกก่อนครับ นี่เป็นโคมแม่ลูก ลูกผู้แม่นบ่ครับแม่
ลูกผู้จ้า
แม่ลูกลูกผู้ ใส่ครับแม่ ไปไล่ลูกมาให้เบิ่งหนะครับ นี่ครับ เบิ่งแม่มันไว้ก่อนครับ นี่ แม่เคยมีลูกจักโตครับ ตัวนี้
ลูกแรกเนี่ย
เป็นลูกแรกเนาะ ลูกสอง ลูกสองในท้อง ทับไปครับ
3 เดือนแล้ว
ทับ 3 เดือนแล้ว ลูกจักปีครับ ถึงจักเดือนครับ
7 เดือน
ลูกอายุ 7 เดือนครับ นี่ หนาๆใหญ่ๆ ผู้ครับ หนาๆใหญ่ๆเลยครับพี่น้องนี่ ส่วนท้ายส่วนขาดี แข้งขาดีครับ ส่วนเขาให้พร้อมครับนี่ งามๆครับ มาเบิ่งแม่ครับ แม่นี่ เครื่องโบดครับ เครื่องหลัง หลังเขานี่ เครื่องโบด เนื้อหนังดี สูงประมาณ 135 บวกเนาะครับแม่ ตัวนี้ 135 บวกถึง เชื่องบ่ครับแม่
ก็เชื่องอยู่
รับประกัน ประกันขาทกขาถอน
รับประกันทุกอย่าง
รับประกันทุกอย่างครับ แต่ท้องนี่รับประกันบ่ครับ
ท้องนี่ถ้าเกิดซื้อก็ตรวจให้ได้
ถ้าซื้อก็ตรวจให้ได้เนาะครับ
จ้ะ
ก็มาพิจารณา มาเบิ่งเอาอยู่หน้าคอกครับ นมสี่เต้าครับ นี่ครับ มาเบิ่งอยู่หน้าคอกว่ามันงามกว่าในโทรศัพท์บ่จั่งซี้ครับ ที่ลงไป ราคาเปิดไว้เท่าใดครับ โคมนี้แม่
42,000 จ้ะ
42,000 บาทครับ นี่ครับ 42,000 ตัวนี้ก็ทับไปแล้วครับ อาจจะได้สามก็ได้ครับ ซื้อสองได้สามก็เป็นไปได้เนาะครับนี่
ส่งฟรีจ้ะ
ส่งฟรีจักโลครับ
ส่งฟรี 100 โล
ส่งฟรี 100 โลเนาะครับ แม่ลูกงามๆ ลูกในท้องเป็นตัวแม่ก็ได้ครับ ปีหน้าออกมานี่ ไปครับ ตัวแรกผ่านไป โคมแรกงามๆ หมานๆ ครับ โคมแรกนี่ ไผซื้อก่อนได้ก่อนครับ มาเบิ่งตัวที่สองก่อนครับ ตัวที่สอง ตัวใดครับ
ตัวนี้แม่แยกลูกทับแล้ว
แม่แยกลูก นี่ครับ แม่แยกลูกทับไปแล้ว ผ่านจักรอบแล้วครับแม่
ผ่านเนี่ยได้สองรอบแล้วล่ะ
สองรอบ โอ้ เครื่องบดครับ เครื่องบดนมงาม นี่ครับ เป็นตาเอาไปเลี้ยงอยู่ครับ สูงอยู่ 140 ครับ 140 บวกครับนี่ แข้งขานี่ ถือว่าใหญ่งาม ลึงนี่ยาวอยู่ครับ ครับ เนื้อหนัง เครื่องบด หน้าขาแข้งขาบด หน้าบดครับ ถ้ายืนงามครับ เชื่องบ่ครับแม่
เชื่องอยู่
เชื่อง จับบายได้ เบิ่งแม่เขาจับนี่ครับ จับง่ายบายง่ายครับ ราคาว่าจั่งใดครับแม่ตัวนี้
เปิดไว้ที่ 30,000 จ้ะ
30,000 30,000
30,000 พัน 30,000 ถ้วน
30,000 ถ้วนเลยนะครับ ตัวนี้ ครับ เบิ่งทางไกลครับ นี่ครับ บายง่าย จับง่ายครับ บ่ต้องกังวลครับ ว่างัวเลี้ยงยากบ่จั่งซี้ครับ
แยกลูกทับแล้วนะ
ผ่านสองรอบแล้วเนาะครับ ตัวนี้
จ้ะ
30,000 ครับ นี่ครับ ใผอยากได้ก็ติดต่อเบอร์โทรมาได้ครับ หรือมาเบิ่งตัวจริงได้ที่บ้านได้ครับแม่
บ้านกระต่ายลานหญ้า
บ้านกระต่ายลานหญ้า
ตำบลสันป่าตอง
ตำบลสันป่าตอง
อำเภอนาเชือก
อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม หรือปักหมุดมาก็ได้เนาะครับ จับ GPS มาที่ KSP ภานุวงศ์ฟาร์ม จับหมุดมาได้เลยครับ มาเบิ่งตัวที่สามครับ ตัวที่สองผ่านไปเด็ดเด็ด ตัวที่สามเปิดตัวใดครับแม่
เปิดเนี่ยแม่สาวเนี่ย
เปิดแม่สาวก่อนเนาะนี่
แม่สาวลูก CY หัวโล้น
เป็นลูกของเจ้า CY 096 โอ้ หนังหนา หนังหนาซาใหญ่ CY 096 นี่ครับ งามๆ เชื่องๆ ครับ หน้าตาเด็ด หัวใหญ่ เอกลักษณ์ของลูก CY เลยครับนี่ สูงอยู่ประมาณร้อยเท่าใดแม่ 35 ถึงบ่
ถึงอยู่ 135 บวกนี่ล่ะ
135 บวก เนื้อหนังนี่เขาแดงจัดครับ แดง แข้งขา เบิ่งส่วนหลังครับ เครื่องบด
แข่งกันไว้
เครื่องบด นี่ ลึงนี่ยาวครับ ลึงยาว นมสี่เต้า อายุจักเดือนครับแม่ งัวตัวนี้
ได้ปี 6 เดือนแล้ววะ
ได้ทับไปแม่
ยัง งัวสาวบ่ทันได้พร้อมทับ
บ่ทันพร้อมทับ
ประมาณ 18 เดือนได้อยู่
แต่ถ้ามีคนซื้อไปอาจจะขึ้นก็ได้เนาะ
นี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ
อาจจะขึ้นเป็นสัตว์จั่งซี้ เปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่ ตัวนี้ ลูก CY
70,000
70,000 70,000 ถ้วนเนาะครับ
จ้ะ
70,000 เพียงๆ นี่ครับ ติดต่อมาได้ครับ ลูกของเจ้า CY 096 ไผมักลูก CY นี่ เดี๋ยวนี้ก็หายากครับลูก CY เพราะว่าน้ำเชื้อมันก็แทบจะเบิดแล้วเดี๋ยวนี้ นี่ครับ มาเบิ่งตัวที่สี่ครับ ตัวที่สี่แม่ เอาตัวใดครับ
ตัวนี้
ตัวนี้เนาะครับ เป็นงัวลูกกระทบเนาะครับ
ค่ะ
งัวลูกกระทบ
ทับแล้ว ท้อง
จักเดือนครับ ท้อง 7 เดือน
7 เดือนกว่าแล้ว
ทับใส่หยังเนาะครับแม่ หลอดหรือโต
หลอด VL โลโจ มีใบ
ได้ครับ มีหลอด ขอเบิ่งแหน่ VL โลโจ 6/122 นี่ครับ รับประกันท้องเนาะครับแม่ 7 เดือนแล้ว
ท้องตรวจเรียบร้อย
ตรวจเรียบร้อย มีฮอดคลิปเนาะ
มีอยู่จ้ะ
นี่ครับ VL โลโจ
ออกวันที่ 1 ธันวาคลอด
คลอดวันที่ 1 ธันวาคม นี่ครับ มาเบิ่งส่วนหลัง นี่ครับ เงาหางนี่ แดงจุนพูน นี่ครับ เครื่องนี่โบด โอ้ ท้องใหญ่อีหลีเนาะ นี่ครับ นมสี่เต้า แข้งขาใหญ่ เชื่องบ่แม่
เชื่อง
เชื่องพร้อม
ท้องแรกนะ
เป็นงัวท้องแรก เป็นงัวแม่สาวท้องแรกเนาะครับ สูงนี่อยู่ประมาณ
150
50 50 เพียงๆ ครับ ประมาณ 50 เปิดไว้เท่าใดครับแม่ งัวตัวนี้
130,000
130,000 ครับ นี่ครับ 130,000 มาเบิ่งตัวจริงได้ครับ ใผอยากมาเบิ่งตัวจริงกะมาได้ครับ จับ GPS มากะเห็นแล้วครับ โอ้ ยืนงามครับ อืด ครับ 130,000 งามๆ สวยๆ ท้องแล้ว สิคลอดเดือนกุมภา กุมภาแม่นบ่แม่ คลอด
1 ธันวา คลอด 1 ธันวากำหนด
คลอด 1 ธันวา
ต่อรองได้
ต่อรองได้ ต่อรองได้อีกหลายครับ ตัวต่อไปเลยครับแม่
ต่อไปแม่ลูก
เป็นงัวแม่ลูก งัวแม่ลูก ลูกผู้หรือลูกแม่ครับ
ลูกผู้จ้ะ
แม่ลูก ลูกผู้ นี่ครับ มาเบิ่งแม่ของ แม่สูงร้อยเท่าใดแม่
มัน 150 เนี่ย
150
145 ได้บ่ 145 บวกนะ
ตีไปซะ 145 บวก ประมาณนี้ แข้งขา เล็บ เล็บนี่งาม แข้งขาดี นี่ครับ เป็นบราห์มัน มาเบิ่งโบดครับ เครื่องนี่โบด ครบเครื่อง ได้ไล่ลูกมันมาเบิ่งแม่ มาเบิ่งเครื่องครบ โบดนมสวย
ลูกมัน
นี่ครับ ลูก ลูกจักเดือนแล้วครับ
ลูกได้ 6 เดือนกว่า
ลูกทับโตหรือทับหลอดนี่ครับ
ทับโต พ่อพันธุ์เลือดร้อย
พ่อพันธุ์เลือดร้อยอย่างดี ทับโต 7 เดือนเนาะ
6 เดือนกว่า ใกล้ 7 เดือนแล้วล่ะ
หลังเขา 7 เดือน โอ้ ลูก ส่วนท้ายงาม ท้ายยางดีครับ มาเบิ่งแม่ครับ แม่ของเขานี่ ทับไปครับแม่
แม่ทับแล้ว KF31
นี่ครับ แม่เขาก็ทับเรียบร้อย เรียบร้อยครับ KF31 พร้อม
ผ่านรอบแล้ว
นี่ครับ มีใบมีหลอด
ผ่านรอบแล้ว ผ่านแล้วเดือนหนึ่ง
ผ่านรอบแล้วเนาะครับ เดือนหนึ่ง รอลุ้นอีกสองรอบครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่
เปิดไว้ราคา 95,000 บาท
95,000 บาทครับ 95,000 นี่ครับ หายากอยู่อะ งามๆ สวยๆ จังซี่ครับพี่น้อง อยากได้ก็ติดต่อเบอร์โทร เดี๋ยวถิ่มเบอร์โทรไว้ให้ครับ เป็นแม่ลูก ลูกผู้ ลูกในท้องอาจเป็นลูกตัวแม่ก็เป็นไปได้ครับ เพราะว่าทับเรียบร้อยครับ มันสิสลับกันครับ สลับให้เป็นลูกแม่จังซี่อะ ไปครับ ไปเบิ่งโคมสุดท้ายแม่นบ่ครับแม่ เป็นงัวโคมสุดท้าย งัวโคมลูกแม่ มาครับ นี่ครับ มาเบิ่งงัวโคมสุดท้ายเป็นงัวแม่ลูก ลูกแม่ครับ นี่ครับ มาเบิ่งลูกก่อน ลูกนี่เด็ดอีหลีครับ ลูกเป็นของลูกหยังครับแม่ KF68 เจ้ากาเลตเนาะครับ นี่ครับ หนาๆ ใหญ่ๆ จักเดือนครับแม่นี่
4 เดือน
4 เดือน โอ้ ใหญ่หนา ลึก นี่ครับ ใส่ขอเบิ่งใบหนะครับแม่ มีใบมีหลอดพร้อมครับ แม่ลูก นี่ครับ KF68 เจ้ากาเลต มีใบมีหลอด ลูกไอ้ตัวใดเนาะครับ ลูกที่เท่าใด
ลูกที่สี่เนี่ย
ลูกที่สี่
ลูกที่สี่
ตอนนี้ท้องว่างอยู่แม่นเนาะครับแม่
ท้องว่าง บ่ทันได้ทับ
ท้องว่างอยู่ นี่ครับ แม่เพิ่นกะเครื่องดีครับ ส่งลูกมางามอีหลีครับ ส่งลูกถือว่ามางาม เด็ด KF เบิ่งเงาหาง เงาหางอย่างใหญ่ครับ ลูก KF โอ้ เจ้า 68 KF68 ครับ เจ้ากาเลต เปิดไว้เท่าใดครับแม่
120,000
120,000 เด็ดครับ ลูกนี่ บอกได้เลยว่าคุณภาพดีครับ พัฒนาได้ไกลครับ ตัวนี้ ไผอยากได้โคมนี่เนาะครับ นี่เหลี่ยมโตถือว่าดีสุดยอดมากครับ นี่เนาะครับ กะคลิปนี้กะมีเท่านี้แม่นบ่ครับแม่
จ้า งัว มีเท่านี้แหละ
งัวกะมีเท่านี้เนาะครับ กะไผอยากได้กะติดต่อเบอร์โทร เบอร์หยังแม่
087
087
094
094
8525
8525
พ่อคำมี
พ่อคำมีเนาะครับ นี่เนาะครับ ไผอยากได้กะติดต่อสอบถามเบอร์โทรมาได้เนาะครับ เดี๋ยวผมสิถิ่มที่ปักหมุดไว้ให้ ถ้าไผอยากเห็นตัวจริง หรืออยากมาเบิ่งตัวจริงที่หน้าคอกหน้าฟาร์มของ KSP ภานุวงศ์ฟาร์มนะครับ ผมกะสิถิ่มไว้ให้ในเฟซ ถึงเฟซถึงนี่แหละครับ คลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ